ตามชอบเลย นุ่มนวลนะครับ กลางนะครับ ไม่รู้ เดี๋ยวเราดูกัน หมูทอดเบียร์นะครับ หมูที่ใช้จะเป็นหมูเนื้อแดงแม่ค้าเขาบอกมานะครับ หมูเนื้อแดงส่วนไหนไม่รู้ เนี่ยครับ เห็นมีมันมีเอ็นแทรกนี่นะโอเค หมูนี่จะหั่นเป็นเส้นๆนะครับ เส้นๆเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ตามชอบเลย นี่นะครับ หั่นเป็นแผ่นๆแล้วก็ต่อไปก็หั่นเป็นเส้นแบบนี้นี่เนื้อสวยงามมากเลยนะครับ หมูก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เนี่ยเส้นๆต่อไปก็จะใส่น้ำปลานะครับ ซอสปรุงรสพริกไทย น้ำตาล น้ำมันพืช น้ำมันพืชนี่ก็จะช่วยให้หมูของเรานุ่มนวลนะครับ ขยำจนเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็จะพักหมักไว้ครึ่งชั่วโมง หมูเราหั่นชิ้นเล็กนะครับ หมักแค่ครึ่งชั่วโมงก็เข้าเนื้อ นุ่มนวลอร่อย เบียร์ที่ใช้นี่ก็เป็นเบียร์แช่เย็นนะครับ ตอนนี้ก็หมักครบเวลาแล้วมือสั่นสั่นนิดๆโอเค เราจะมาเทสกันนะครับว่าเบียร์เย็นไม่เย็น นี่นะครับ เบียร์เย็นเนี่ย ถ้าเรารินด้วยความปราณีตเนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีฟอง แบบนี้ ก็จะใส่ไปหนึ่งแก้วนะครับ ใส่ไปเลยหนึ่งแก้วเยอะไปว่ะ
แล้วที่เหลือไปไหนพี่
แป้งทอดกรอบ แล้วก็เหมือนเดิมใส่เบียร์นี่ก็จะเพิ่มความหอมนะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยเมื่อโดนความร้อนแล้วก็จะระเหยออกไป ไม่มีแอลกอฮอล์แล้ว มีแต่ความหอม หอมนุ่มละมุน หมูของเราก็พร้อมทอดแล้วนะครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เลย ทอดด้วยไฟกลางนะครับ พริกขี้หนูนี่ก็จะมา ซอยหยาบๆนะครับ กระเทียม นี่จะโขลกหยาบๆนะครับ ก็ถามกันมาเยอะเลยว่า เอ๊ะทำไมพี่โหน่งนี่ ไม่ปอกเปลือกกระเทียม เนี่ยเวลาเอาไปผัดหรือว่าเอาไปเจียวเนี่ย เปลือกเขาก็จะมีความหอมนะครับหอมแบบเกรียมๆนะครับ ก็ เลยไม่ต้องเอาออกนะครับแต่เอาออกไม่หมดเอาออกพอติดเปลือกติดเนื้อนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วขี้เกียจ เสร็จแล้วก็ใส่รวมกับพริกเลย นี่นะครับหมูของเราเนี่ยเริ่มเหลืองแล้ว สีสันเนี่ยสวยงามมากเลย พริกกับกระเทียมใส่เลย กระเทียมเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วนะครับ หมูของเรานี่ก็สวยงามมากเลย แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วก็พอเลย พักสะเด็ดน้ำมัน พริกนี่ทอดแล้วก็จะลดความเผ็ดลงไปนะครับ ทำให้เคี้ยวง่าย ง่ายหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราดูกัน จัดใส่จานเสร็จแล้วก็จะโรยด้วยต้นหอมซอย เพิ่มสีสัน หมูทอดเบียร์พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เมื่อกี้ก็ชิมแล้วนะครับ หวานมันเค็ม หอมนุ่มอร่อย มาครบ แต่จะเผ็ดก็กินพริกเอา หมูทอดเบียร์ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ หมูนุ่มๆกรอบๆนะครับ นี่ครับฟังเสียงครับ กับเดี๋ยวขอ นี่ครับพริกนะเดี๋ยวดูเลยพริกเนี่ยมาดู แค่กินพริกนี่ก็อร่อยแล้ว ขออนุญาตใช้มือครับ
เอาแล้วไหนเบียร์พี่
เบียร์ หมดแล้ว ทอดนานไป เบียร์หมดเลย การใส่แป้งนี่ก็จะทำให้หมูของเราเนี่ยนุ่มนะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยจะไม่โดนหมูโดยตรงแต่โดนแป้งก่อนทำให้เนี่ยแป้งเขากรอบแล้วก็เนื้อหมูเขานุ่ม